นิยมพงศ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านนราพร วัยนิยมพงศ์ท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านกิติพงศ์พรหมชัยนันท์ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลเสลภูมิ ท่านวีรพงศ์โคตรพงศ์ท่านนายอำเภอเสลภูมิ ท่านกล่อมจิตนาเมืองรักสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเขตอำเภอเสลภูมิ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ อำเภอเสลภูมิ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเสลภูมิท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน บรรดาแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวอำเภอเสลภูมิทุกๆท่าน วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาอำเภอเสลภูมิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งจากคำกล่าวรายงานของท่านนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิเมื่อสักครู่นี้ก็ทำให้ทราบว่า อำเภอเสลภูมิกับเทศบาลตำบลเสลภูมิได้ร่วมกัน ในการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาเช่นนี้มาเป็นประจำทุกๆปี ซึ่งก็เป็นไปตามที่ ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านนายกได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป นอกจากการสืบสานแล้วเนี่ยเราก็ยังมุ่งหวังในเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยว ใน งานประเพณี แห่เทียน เข้าวันเข้าพรรษาในครั้งนี้เป็นงานหลักของอำเภอเสลภูมิ ก็จะมีบรรดาลูกหลานของพวกเรา ญาติพี่น้องของพวกเรา เดินทางกลับมาร่วมงานประเพณีกันค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ย เราก็ การจัดงานเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความรักความสามัคคีกัน ท่านแบ่งงานกันทำในแต่ละคุ้มวัดได้มีขบวนแห่ที่สวยงามมีการประดับตกแต่งแกะสลักเทียนพรรษาได้อย่างวิจิตรบรรจง เมื่อสักครู่นี้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิก็ได้กล่าวว่าช่างแกะสลักเทียนที่มีฝีมือก็เป็นชาวอำเภอเสลภูมิของเรานี่เองนะครับ ก็ อยากจะให้ งานประเพณีอย่างเนี้ยคงอยู่สืบไปนะครับ ในคู่กับอำเภอเสลภูมิและก็เทศบาลตำบลเสลภูมิ ก็ให้พวกเราได้ร่วมกันจัดงานดีๆอย่างเนี้ยสืบต่อเนื่องไปนะครับเพื่อที่จะทำให้ เกิดความสุขนะครับความสมัครสมานสามัคคีกับบรรดาพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเสลภูมิของเรา ผมเห็นขบวนแห่แต่ละขบวนที่ตั้งอยู่แล้วก็ที่ผ่านไปนะครับก็เห็นถึงความตั้งอกตั้งใจของบรรดาพี่น้องประชาชน ชาว เขตเทศบาลและก็ชาวอำเภอเสลภูมิที่ได้มีความตั้งใจในการจัดงานให้ดีที่สุดเห็นขบวนนางรำ แต่ละขบวนที่เด็กๆและเยาวชนของเราเนี่ยได้แสดงก็ขอแสดงความชื่นชมนะครับที่ น้องๆแต่ละคนได้แสดงออกถึง ความตั้งใจที่จะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของบ้านเรา ผมเห็นบรรดาพี่น้องที่มาเที่ยวงานในวันนี้ หลายหลายท่านจูงลูกจูงหลานมาเที่ยวงานกันนะครับ จูงเด็กๆตัวเล็กๆอายุ สี่ขวบห้าขวบเจ็ดขวบแปดขวบ เด็กๆมาเที่ยวงานเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับก็ถือว่า เขาจะได้เห็นถึง ประเพณีวัฒนธรรมของเรานะครับเมื่อโตขึ้นเขาจะได้ทำหน้าที่ในการสืบทอดการจัดงานประเพณีที่ดีงามอย่างนี้ให้คงอยู่กับอำเภอเสลภูมิเทศบาลตำบลเสลภูมิของเรา ต่อไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณบรรดาทุกท่านนะครับที่มีส่วนในการ ให้ความอุปการะคุณขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นะครับที่ได้กรุณาสนับสนุนการจัดงานที่ดีลักษณะนี้นะครับก็ขอให้ ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการสืบสานงานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษาของอำเภอเสลภูมินะครับต่อเนื่องตลอดไปในทุกๆปีทุกๆปีนะครับก็ขอให้การจัดงานในวันนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าในชีวิตและธุรกิจการงานที่ดำเนินอยู่คิดและหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสุขสมหวังดังใจหมายตลอดปีและตลอดไปนะครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีแห่เทียนวันเข้าพรรษา อำเภอเสลภูมิประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
ครับโอกาสต่อไปกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านทรงพลใจกริ่มครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดลั่นของใจเพื่อเปิดงานครับกราบเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
ค่ะ พิธีเปิดอย่าง